SME ธุรกิจค้าปลีกทั้งหลายเนี่ยปิดตัวไปเป็นจำนวนมากสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรครับ
วันนี้ร้านค้ามันไม่อยู่ตามตรอกซอกซอยที่คนพลุกพล่านเสมอไปแล้วอะ
สินค้าเรามี ห้าพัน กว่ารายการ แต่เราไม่สามารถที่จะทำให้ ห้าพัน กว่ารายการของเราเนี่ยขายได้ครบ
จุดขายไม่ใช่แค่สินค้าแต่จุดขายของมันอยู่ที่มนุษยสัมพันธ์ของคน
นักสืบ เอส เอ็ม อี กับภารกิจค้าปลีกอย่างไรให้รุ่ง แม้ร้านค้าปลีกจะเริ่มโบกมือลากิจการกันมากขึ้นทุกวัน แต่ เอส เอ็ม อี ค้าปลีกทั้งหลายอย่าเพิ่งถอดใจ เพราะนักสืบ เอส เอ็ม อี จะพาคุณไปไขปริศนาหาเคล็ดลับบริหารร้านค้าปลีกอย่างไรให้อยู่รอด พลาดไม่ได้
อาจารย์ครับผมสังเกตเห็นนะครับว่า SME ธุรกิจค้าปลีกทั้งหลายเนี่ยครับ ปิดตัวไปเป็นจำนวนมากเลยครับสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรครับ
ผมลองลองวิเคราะห์ดูเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีแรงบางอย่างซึ่งมากดดันเนาะ แรงกดดันมันมีอยู่สามตัวฮะตัวหนึ่งคือแรงกดดันภายในประเทศ ลองดูดิฮะตอนนี้ห้างใหญ่ๆในเมืองไทยเนี่ยนะฮะเอาจากกรุงเทพไปถึงระยองเลยแล้วกันถ้ามองปั๊บเนี่ยนะฮะในโซนกรุงเทพเนี่ยมีมีห้างใหญ่อยู่ห้างนึงมีพื้นที่คุมพื้นที่กรุงเทพไปหมดละ ถัดเลยไปบางนาเห็นไหมฮะเขาก็มีพื้นที่คุมคุมวิ่งไปถึงไหนฮะเมืองชล เมืองชลศรีราชาศรีราชาพัทยาเห็นไหมฮะเขาเรียกว่าฟุตพริ้นท์ฮะกว้างกว้างกว้างครอบคลุมไปหมดเลยอันนี้คือสิ่งที่โชห่วยต้องนั่งคิดนะเพราะว่าจะทำยังไงถึงจะสู้กับคนเหล่านี้ได้อันที่สองเนี่ยนะครับคือแรงกดดันจากภายนอก ถามว่าซิมวันนี้เนี่ยต้องใช้กลยุทธ์แบบไหนดีจะใช้กลยุทธ์แบบที่เขาเรียกว่าชาวบ้าน local strategy ได้ไหม
ครับ
นะฮะวันนี้เนี่ยซิมอาจจะบอกว่าไม่ได้แล้วนะคุณนักสืบเพราะวันนี้เนี่ยอยู่ๆไอ้ห้างใหญ่ๆมาตั้งอยู่ข้างบ้าน แล้วห้างพวกนี้มาจากต่างประเทศต่างชาติเอาเงินเข้ามาไอ้พวกนี้มันมีกระบวนการคิดมีระบบการคิดซิมต้องไปไกลกว่านั้น ไอ้ตัวแรงกดดันที่สามที่มันเข้ามาแล้วมันเริ่มไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆคือ วันนี้ร้านค้ามันไม่อยู่ตามแนวถนนตามที่หัวมุมตรอกซอกซอยที่คนพลุกพล่านเสมอไปแล้วอ่ะ วันนี้มันอยู่บนหัวเรา มันลอยขึ้นไปอยู่บนอากาศ
อืม
นั่นคือร้านค้าออนไลน์ดูสิฮะ บางเจ้าใหญ่ขนาดที่เรียกว่าเปิดเว็บไซต์ทีเดียวนะฮะพร้อมกันหกประเทศ แล้วคนก็เริ่มมีพฤติกรรม
ครับ
ที่จะยอมจะจ่ายสตางค์ผ่านเว็บไซต์อย่างเงี้ย
อืม
ผ่านบัตรเครดิตตัวเอง
โอ้โหดูเป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายเลยนะครับผมสังเกตเห็นเนี่ยบรรดาร้านค้าปลีกทั้งหลายเนี่ยก็มีกลยุทธ์หนึ่งที่เขามักจะใช้กันก็คือว่าลองลดราคาเพื่อที่จะแข่งขันกับรายใหญ่พวกนี้ครับถือว่าเป็นวิธีที่ดีไหมฮะ
เวลาที่เรามองภาพว่าเนี่ยร้านใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขามีวิธีคิดคือทำราคาให้ถูกคนจะได้เข้ามาขายเยอะๆเราก็มองแบบเขาบ้างว่าถ้าฉันขายถูกแปลว่าจะต้องมีคนมาร้านฉันเยอะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หรอกฮะ จุดแข็งของพวกร้านค้าปลีกขนาดใหญ่พวกนี้เนี่ยนะครับคือทำราคาให้ต่ำได้ดีกว่าร้านค้าปลีกโชห่วยของพวกเราทั่วๆไป เขาทำยังไงฮะเพราะวิธีคิดมันต่างกันไงฮะจะเอาสินค้าเข้าร้านขนาดใหญ่
อืม
ด่านแรกคือสิ่งที่เขาเรียกว่าค่าแรกเข้า
อืม
entrance fee บางตัวจ่ายล้านหนึ่ง
เท่าไหร่ครับ
บางตัวจ่ายห้าแสน
เขาสามารถเอาไปใช้ในการลดราคาได้
ถูกครับทุกบาทที่เขาลดลงมาเรื่อยๆสิ้นเดือดร้อนแล้ว เอาจุดอ่อนตัวเองไปชนจุดแข็งชาวบ้านเขา
โอ้
ไม่มีทางชนะอยู่แล้วฮะวิธีการที่จะทำให้ สู้ได้เนี่ยนะฮะ
อืม
ร้านค้าต้องปรับตัว
อาจารย์พอจะบอกเคล็ดลับได้ไหมครับว่าเขาควรจะปรับตัวอะไรบ้าง
เคล็ดลับคือคุณนักสืบก็ต้องเดินเข้าสองทาง
อืม
หน้าร้านทางหนึ่งหลังร้านอีกทางหนึ่ง
ครับผม
นั่นน่ะคือสิ่งที่จะมีข้อมูลให้คุณนักสืบไปดูว่าร้านค้าปลีกจะอยู่รอดได้ยังไง
อืม ร้านลอยเยาวราชเนี่ยครับตอนก่อนปรับเป็นยังไงแล้วปรับมาเป็นยังไงครับ
ร้านลอยเยาวราชของเราเนี่ยครับผมอยู่มา เจ็ดสิบสาม ปีแล้วครับผม
อือฮึ
สมัยก่อนเลยก็เป็นร้านค้าปลีกธรรมดาเลยที่เขาเรียกว่าโชห่วย
ครับ อืม
นะครับก็เป็นลักษณะชั้น ธรรมดาปกติแล้วก็วางของเพดานก็จะเป็นเพดานมีไฟนีออน
อ
มีพัดลมื
มครับผม
นะครับผมแต่ก่อนลิ้นชักเก็บเงินก็จะยังเป็นกระป๋องอยู่
แล้วได้ไอเดียยังไงครับถึงคิดว่าเออควรจะปรับร้านในลุคใหม่แบบนี้ครับ
เราเจอแก่นหนึ่งคือเราเป็นร้านค้าปลีกและค้าส่งและจุดด้อยของเราก็คือสินค้าเรามี ห้าพัน กว่ารายการแต่เราไม่สามารถที่จะทำให้ ห้าพัน กว่ารายการของเราเนี่ยขายได้ครบ เราจะต้องอยู่ในลังอยู่เลยต้องไปหยิบอะไรเอ้ยเราก็มองตรงนี้ว่าเอ้ยถ้าเรามาปรับตรงนี้ล่ะปรับให้มันเอื้อต่อการค้าปลีกและก็ค้าส่ง
อืม อืม อืม
ค้าปลีกเอื้อยังไงเอื้อก็คือเดินมาปุ๊บสามารถที่จะหยิบ
อืมครับ
ได้ ค้าส่งก็ยิ่งเอื้อโดยที่ว่าเขาเห็นสินค้าได้ครบเขาก็สามารถสั่งเป็นลังๆได้ง่ายขึ้น
อืม
มองสินค้าของเราได้ง่ายขึ้น
ครับ โอ้โห ไปดูมาแล้วนี่
เป็นไงฮะ
พอร้านเขาปรับตัวแล้วนี่ร้านดูดูดีขึ้นมากเลยนะครับครับ
สมัยก่อนเนี่ยเขาก็ซุกๆซ่อนๆเยอะๆเต็มไปหมดนี่แหละ
อืม ถ้าอย่างนี้รบกวนอาจารย์ช่วยสรุปหลักการนะครับในการปรับหน้าร้านให้ฟังเป็นข้อๆสักนิดหนึ่งได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
เคล็ดลับที่หนึ่งนะฮะ Target Market เป็นใคร ต้องดูว่าคนที่เดินแถวนั้นเป็นใคร
อืม
ร้านเยาวราชนี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะเขาปรับตัวเพราะว่า
อืม
ก่อนนี้ก็คนไทยเนี่ยไปกันเยอะหน่อยวันนี้นักท่องเที่ยวไปตึมเลย
บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแค่ร้านโชห่วยขายของทั่วๆไปแบบนี้ครับทำไมต้องตกแต่งร้านซะขนาดนี้
ครับ ครับผมใช่คนมาครั้งแรกตอนคอนเซปต์แรกๆเลยพอเอามาให้ที่บ้านดูที่บ้านก็จะเอ๊ะขายโคมด้วยเหรอ เราไม่ได้ขายโคมดิเราขายแค่สินค้าแต่เราอยากจะบอกว่าพวกเนี้ยมันเป็นการสื่อถึงวัฒนธรรมแก่นของธุรกิจของเราว่าเราอยู่ในย่านคนจีนเราขายสินค้าประเภทจีนเราต้องการให้ร้านลอยเยาวราชของเราเนี่ยเหมือนเป็นแลนด์มาร์คของถนนเยาวราชเราก็อยากจะโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งคนที่มาท่องเที่ยวที่เนี่ยครับเขาได้รู้จัก
อืม อืม
ร้านโชห่วยในสไตล์เยาวราชครับ
อืม อืม
การปรับร้านเนี่ยคือปรับให้น่าสนใจพอมันมีความน่าสนใจคนก็จะเดินเข้าร้านแต่ไม่จำเป็นต้องหรูหราตลอด
อืม
มันต้องดูที่กลุ่มคนที่เดินด้วยว่าเป็นใคร
อืม
ในต่างจังหวัดมีกรณีศึกษาเยอะแยะเลยนะคือลูกเรียนจบจากกรุงเทพหรือจบจากเมืองนอกไป
อืม
บอกเลยอาป้าไม่ได้แล้วร้านแบบนี้ต้องจัดการติดแอร์เลย
อืม อ๋อ
พอติดแอร์ปั๊บเดินเข้าไปตายแล้วว่ะมันติดแอร์แล้วมันจะคิดตังค์เราอีกเท่าไหร่
อา
สินค้าราคาไม่เปลี่ยนนะ คนกลัวไม่เข้าเลยเจ๊ง
โอ้
เคล็ดลับที่สองนะฮะตัวสินค้า สมมุติว่าคนเดินเป็นนักท่องเที่ยวเป็นฝรั่งต่างชาติ
อืม
เวลาเขามาเนี่ยนอกจากเขาจะซื้อของเล็กๆน้อยๆไว้กินแล้วเนี่ยบางครั้งเขาซื้อกลับบ้านเขานะแถวเยาวราชเนี่ยนะพุทราจีนหมูแผ่นหมูหยองก็จะมีอยู่ซึ่งนักท่องเที่ยวบอกไม่เคยเห็นเนาะหรือเคยเห็นก็ไม่เคยกินเนาะอะไรเงี้ยื
อืม อืม อ ม
ถ้าตอบโจทย์เขาได้แล้วเขารู้สึกสนุกที่รอยเยาวราชเขาทำอย่างนี้นะ
เลย
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่สอนเราเสมอว่าถ้าลูกค้าเข้ามาในร้านของเราเนี่ยเราอยากให้เขาออกไปมือเปล่า ฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยต้องการอะไรเราก็จะไปหาสิ่งนั้นมาให้ต้องบอกว่าทุกตัวในร้านได้รับความนิยมจากการที่ลูกค้ามาซื้อเราก็เลยเอามาขาย
ครับผม
ลักษณะนี้ครับผม
แล้ว
อืม
จุดหนึ่งซึ่งจะทำให้ร้านค้าสู้กับร้านค้าขนาดใหญ่ได้เนี่ยหลายครั้งร้านค้าเล็กๆเขาต้องมีสินค้าที่ตอบโจทย์คนที่เดินไปมาแถวนั้นซึ่งร้านค้าใหญ่ไม่มีเช่นสมมุติแถวนั้นนะเป็นคนสูงอายุอยู่เยอะ
อืม
บางร้านมีไม้เท้าขายอ่ะพวกนี้เขาเรียกเติมเต็มให้ร้านทำไมเขาจะต้องมาที่นี่ก็เพราะที่อื่นไม่มีไงต้องมาที่นี่เท่านั้นนะฮะ
อืม แล้วเคล็ดลับถัดไปล่ะครับ
เคล็ดลับที่สามฮะการตกแต่งร้าน
อืม
แสงสว่างสีที่ใช้ในร้านนะคุณนักสืบไปที่รอเยาวราชแล้วเจอเขาใช้เชลฟ์สีอะไรจำได้ไหม
โอ้โห เด่นมากครับคือทั้งร้านเนี่ยเป็นสีดำ
เออ แล้วข้างบนโคมเรียงแถวเลยเป็นสีเขียว
เราก็คิด เอ๊ะ เราจะ display สินค้ายังไงให้มันได้ครบ แล้วก็ทำให้สินค้าแต่ละตัวมันโดดเด้ง
อ
โดดเด่นขายด้วยตัวมันเอง
ื ม เออเคล็ดลับมันคืออะไรครับ
หน้าที่ของเราง่ายๆก็คือว่าเราก็ plain ทุกอย่างเป็นสีดำหมดเลย เอารายละเอียดกระจุกกระจิกออกไปให้หมด
เออ
ให้เหลือแต่สินค้า เพราะว่ามันรกไปหมดละ
เออ
เราก็ดึงแค่ความที่เป็นแพคเกจิ้งของแต่ละตัวเนี่ยให้ลูกค้าได้มองแค่นั้นเอง
อื ม
ส่วนในเรื่องของราคาก็สามารถที่จะหยิบแล้วก็พลิกขึ้นมามองได้ ไม่แปะที่ shelf ทำให้ไม่รกครับ รื้อฝ้าข้างบนออก นะครับดันได้สูงนะครับผมเพื่อจะวางชั้นได้ครบเลย
อืม อืม ครับ
หลังจากนั้นก็ใช้ไฟสปอตไลท์ที่เป็นลักษณะการส่องสินค้าที่เหมือนเป็นตามโชว์รูม
อื ม อืมอืม
นะครับส่องให้สินค้ามันมีความ sparkling จะดูน่าดึงดูดมากกว่าไฟนีออนธรรมดา
ความสว่างของร้านไม่ใช่อยู่ๆก็ไปซื้อไฟที่ไหนก็ได้
อืม
อ่าเราต้องดูด้วยว่าไฟเนี่ยมีความสว่างเหมาะกับร้านไหม
อืม
คือถ้ามันสว่างมากเกินไปมันจะจ้า แต่ถ้ามันสว่างน้อยเกินไปมันก็จะมืด
อืม อืม
พวกนี้ต้องคิดนะฮะว่าจะตกแต่งยังไงแล้วก็ร้านสวยความสะอาดก็สำคัญแล้วเดินเข้าไปไม่ใช่อยู่ๆเดินออกมาเลยนะเดินก็เดินเข้าไปลึกยิ่งอยู่นานเท่าไหร่โอกาสหยิบก็มากเท่านั้น
ครับ
แปลนของร้านเก่าเนี่ย
อืม
ประตูเข้าตรงกลาง ฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจะสามารถเดินได้ตรงกลางอย่างเดียว แล้วก็มองสินค้าซ้ายขวา คือเราจะทำยังไงให้ดึงลูกค้าให้อยู่ได้นานที่สุด
อืม
เราก็เลยเออต้องจัดทางเดินใหม่ ดึงประตูร้านเถิบไปทางด้านซ้าย หลังจากนั้นก็ให้สามารถลูกค้าเดินอ้อมรอบดูสินค้าได้
แล้วก็เคล็ดลับที่สี่นะฮะการวางสินค้า การจัดเรียงสินค้าในหน้าร้านเนี่ยนะฮะระดับสายตาคือระดับที่ขายของ นี่คือคีย์เลย
ครับ
ถ้ามีสินค้ามีความหลากหลายวางระดับสายตาวางให้น่าสนใจ แล้วหมั่นที่จะบันทึกด้วยนะฮะตัวไหนขายดีตัวขายดีต้องวางในจุดที่หยิบสะดวกที่สุดตามองเห็นได้ง่ายที่สุด
อ๋อ
หรือบางครั้งนี่เขาทำนี่นะฮะหนึ่งล็อก
อืม
จะขายสินค้าประเภทนี้เพราะขายเยอะใช่ไหมฮะทำสีทำสันเฉพาะล็อกนั้นเลยฝรั่งเรียก
อืม
full shelf sale base
อื
คือวางให้เต็มพื้นที่สีแบบเดียวกันมันจะขายดีขึ้นสินค้าบางตัวนี่นะฮะบางทีมีเยอะมีหลายแบบ
ม อืม
ไม่จำเป็นเนี่ยต้องเอาออกมาทุกอย่าง
อืม
ใช่ไหมเอาเฉพาะตัวที่ขายดีแล้วก็จัดเรียงคือข้างหลังเชลฟ์เนี่ยต้องไปดูด้วยนะว่ามันได้กี่แถว เพราะมันคือที่ใส่สต็อกไม่ใช่เอาแต่ข้างหน้าข้างหลังกวงโบหมด
คือไม่ต้องแผ่ทุกชนิดมาวางให้เต็มพื้นที่
ใช่ใช่คือ มันเยอะเกินไปแล้วมันจะกลับไปเหมือนเดิมไงคือกอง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 อันข้างล่างไม่เคยขายออกเพราะหยิบไม่ถึงอ่ะใช่ไหมฮะแล้วฝุ่นก็ลงไปเกาะสินค้าก็เก่าหมดอายุพวกนี้คือต้นทุนหมดอ่ะ อันเนี้ยก็คือจุดตายอีกจุดหนึ่งนะที่บริหารต้นทุนไม่ได้สินค้าบางตัว
อืม
ขายดีเอามาไว้ให้เยอะสินค้าขายน้อยก็ต้องลดพื้นที่เขาการแบ่งพื้นที่เราต้องให้ความสำคัญกับพื้นที่ของสินค้าที่ขายดีที่สุดก่อน
อืม ผมได้รู้เคล็ดลับมาสี่เคล็ดลับแล้วครับยังมีอีกไหมครับ
เคล็ดลับที่ห้านะฮะการให้บริการของพนักงานและเจ้าของร้านนะฮะ
อืม
ที่รอเยาวราชนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเจ้าของร้านขายเองอ่ะจะไม่เชื่อใจเหรอ
อ่า
คนเนี่ยเขามาซื้อกับสินค้ากับร้านเราเนี่ยเพราะเจ้าของจริงๆนะ
อืม
เราได้คุยเราได้ต่อรองราคา
อ
คือมีความผูกืพันไง
ม
จุดขายไม่ใช่แค่สินค้าไม่ใช่แค่แสงไฟแต่จุดขายของมันอยู่ที่มนุษยสัมพันธ์ของคนอีกร้านหนึ่งก็มีนะอยู่ตรงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ชื่อบิ๊กเต้เขาเขียนเลยนะเขาแปะเลยน้องๆมหาลัยตอนนี้จะสอบนะครับกินตัวนี้ดีกว่าท้ายที่สุดเด็กชอบ
เทคนิค ห้า ข้อจากอาจารย์ไม่ยากเลยนะครับ หนึ่ง ดูว่าคนที่เดินแถวร้านเราเป็นใคร สอง ต้องมีสินค้าหรือบริการเฉพาะที่แตกต่างจากร้านค้าทั่วไป ร้านอื่นหายากแต่ร้านเรามีและตอบโจทย์คนแถวนั้นให้ได้ด้วย สาม ตกแต่งร้านให้น่าสนใจ ไฟสว่าง มีสีสัน ร้านเดินสะดวก และต้องสะอาดอยู่เสมอ สี่ วางสินค้าที่ขายดีในจุดที่มองเห็นง่าย อย่าลืมว่าสินค้าตัวไหนขายดีต้องได้พื้นที่เยอะที่สุด และสุดท้ายบริการที่ดีจากเจ้าของและพนักงานก็สามารถซื้อใจลูกค้าให้กลับมาซื้อร้านเราได้เรื่อยๆ
โหฟังเคล็ดลับจากอาจารย์คิดว่าไม่ยากครับยังพอมีหวังเดี๋ยวจะไปบอกบรรดาผู้ค้าปลีกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งหลังร้านยังไม่ได้คุยกันเลย
อ๋อ
มีหน้าร้านต้องมีหลังร้านด้วยเคล็ดลับที่หนึ่งเนี่ยนะฮะความมีระเบียบหน้าร้านจะสะท้อนกลับมาอย่างหลังร้านเอง หน้าร้านจัดของเป็นระเบียบไหมมีการจัดวางเรียงดีไหมหลังร้านก็ต้องมีระเบียบด้วย
โอ้
ไม่ใช่โอ้โหหน้าร้านสวยมาก หลังร้านภูเขาอะไรก็ไม่รู้กองกันเป็นแถวเลยอย่างเงี้ยจะจัดสต็อกไม่ได้ไง
ครับ
คนที่ไม่บริหารหลังร้านนี่นะท้ายที่สุดตายด้วยอะไรไหมฮะสต็อก
อื
สต็อกจมเนี่ยนะเงินบางทีได้มาก็ต้องไปซื้อของมาเข้าหลังร้านใช่ไหมฮะ
ม
ถ้าคำนวณไม่ดีเงินก็จมอยู่หลังร้าน
นอกจากเก็บของให้เป็นระเบียบแล้วมีเคล็ดลับอะไรอีกครับ
เคล็ดลับที่สองฮะคือการเก็บข้อมูล ผมอ่ะเคยไปร้านแห่งหนึ่งนะชื่อร้านถอถุงก่อนนี้นะขายแต่ถุงพลาสติกกับเชือกนะผมก็ไปในร้านเดินขึ้นไปดูชั้นบนที่เขาเก็บสต็อกเนี่ยนะเชือกฟางสีแดงเต็มไปหมดเลยผมบอกเอ้าร้านนี้ไม่ขายสีน้ำเงินสีเขียวสีขาวเหรอบอกขายครับ
อืม อืม อืม
บอกแต่ตอนนี้ไม่ใช่หน้าที่จะมาขายผมบอกเอ้าก็เชือกเหมือนกัน
อา
แล้วทำไมถึง <laughs> มีแต่สีแดงสีอื่นมันขายหมดเหรอผมเดินลงไปดูรอบๆนะเพิ่งถึงบางอ้อเรื่องเรื่องคือว่าสีน้ำเงินกับสีเขียวเนี่ยร้านค้าก็อยู่ในตลาดคนแม่ค้าเวลาผูกผักผูกปลาเขาก็ใช้สีสีน้ำเงินมันตัดกับสินค้า
อ๋อ
แล้วมันขายง่าย ไอ้สีแดงสีเหลืองนี่ต้องขายปลายปี เพราะโรงเรียนข้างๆมันซื้อไปทำผู้ให้เชียร์ลีดเดอร์ <laughs> ใช่ไหมฮะนี่ไงเราต้องรู้ว่าสินค้าอะไรขายมากขายน้อยการเก็บข้อมูลมาทำให้เรารู้ว่าจะซื้อของอะไรมากน้อยแค่ไหนเคล็ดลับที่สามครับการทำระบบบัญชีให้ชัดเจน ระบบบัญชีนี่สมัยก่อนบางร้านโอ้โหมีหลายบัญชีมากเลย
อืม
เพราะไม่ใช่คนจะขี้โกงหรอกนะฮะไม่รู้ตัวเองจดไว้ไหนสั่งของไม่รู้สั่งเท่าไหร่นะหรือระบบเดิมๆมันไม่มีความเป็นระเบียบใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้สมัยใหม่เนี่ยเพื่อจะทำให้เรารู้เรื่องทั้งเรื่องสต็อกเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็ใช้ระบบบัญชีกันแล้วฮะระบบบัญชีมีวิธีการทำเยอะแยะเปลี่ยนจากระบบที่จดมือบางครั้งก็ลืมบางครั้งก็ไม่ได้จดใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ก็มีระดับง่ายๆเนี่ยนะใช้
อืม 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 อืม
Excel อ่ะ
อืม
ขายอะไรกี่ตัวก็คีย์เข้าไป
อืม
หรือดีกว่านั้นเขาใช้ระบบบาร์โค้ด
อ
ซื้อของยิงปิดคราวนี้ไม่ต้องจดมันจดให้เราเรียบร้อยอยู่ในซอฟต์แวร์ปลายเดือนมาดูขายอะไรบ้างตัวไหนขายน้อยตัวไหนขายมากตัวขายน้อยควรจะเลิกสั่งไหม
ื ม อืม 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 อื
ตัวขายมากควรสั่งเพิ่มอีกไหมเคล็ดลับที่สี่
ม
การระบายของค้างสต็อกครับ ครับหลังร้านเนี่ยบางทีมีของเหลือมีของที่สั่งมาเกินแล้วเสร็จแล้วเราจะเอาของเหล่านี้ผลักดันออกยังไงส่วนใหญ่แล้วเวลาทำก็จะทำพวกลักษณะที่เรียกโปรโมชั่นนะใช่ไหมครับแต่โปรโมชั่นมันจะต้องมีเขาเรียกวิธีคิดหน่อยไม่ใช่อยู่ๆก็เอาของเหลือจากนั้นลดละ
อืม อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ไม่มีคนชาวบ้านเขารู้กันหมดอ่ะ
อืมดูไม่ดี อา ครับ
<laughs> มันต้องจัดให้เข้ากับอีเวนต์จัดเข้ากับเทศกาลเช่นช่วงสอบนี่เขียนกันมืออีกอ่ะ
อืม อืม
เขียนเสร็จเอ๊ะทำไงดีวะอย่างร้านบิ๊กเต้เนี่ยเขาก็ไปเอาน้ำมันนวดเนี่ยเขียนกันปวดมือใช่ไหมครับยานวดตัวนี้ช่วยได้
อืม แล้วตัวสินค้าเองล่ะครับมีสิทธิ์ไหมครับที่เราจะจับมันประกบเข้าด้วยกันเป็นโปรโมชันอะไรอย่างเงี้ยครับ
จับคู่ให้ถูกคู่วิธีคิดของการถูกคู่เนี่ยมันมาจากข้อมูลอีกแล้วนะ
อืม
ถ้าคุณนักสืบดูดีๆเนี่ยนะถ้าเราจดเป็นระบบเนี่ยนะเราจะรู้ว่าถ้าเขาซื้อตัวนี้เขาจะซื้อตัวนี้ด้วย
อ๋อ
ถ้าเขาซื้อธูปเขามักจะซื้อเทียนด้วยเขาเรียก cross selling จะช่วยให้การขายเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้เราสามารถระบายของออกจากสต็อกเราได้ง่ายขึ้นด้วย
โอ้โห ฟังเคล็ดลับของอาจารย์นะครับ ทั้งหน้าร้านหลังร้านเนี่ยก็รู้สึกว่าจริงๆก็ไม่เกินความสามารถนะครับ สามารถไปปรับร้านให้สู้กับเขาได้อยู่นะครับ
ใช่ ก็ต้องใช้หัวคิดหน่อยนะครับแล้วก็มีความเขาเรียกอะไรฮะ
ครับ
อยากจะทำร้านต่ออันนี้สำคัญ
อืมอืม
ถ้ายังอยากจะทำร้านต่อเนี่ย ก็ทำสำเร็จได้
ครับ
สำหรับเคล็ดลับบริหารหลังร้านก็ต้องลองทำตามนี้กันดูครับ หนึ่ง ทั้งหน้าร้านและหลังร้านต้องจัดให้เป็นระเบียบจะได้จัดสต็อกได้ง่ายขึ้น สอง เก็บข้อมูลว่าอะไรขายดีอะไรขายไม่ดีจะได้รู้ว่าต้องสั่งสต็อกสินค้าอะไรมากน้อยแค่ไหน สาม ระบบบัญชีต้องชัดเจนจดบ้างไม่จดบ้างแบบเมื่อก่อนทำให้การบริหารร้านไม่มีประสิทธิภาพ สี่ ระบายของขายไม่ดีด้วยการลดราคาอย่างมีเทคนิคเช่นการจับคู่สินค้าแล้วลดราคาเป็นต้นอย่ามองว่าหลังร้านไม่สำคัญไม่มีใครเห็นนะครับถ้าบริหารหลังร้านดีหน้าร้านก็ดีตามไปด้วยแน่นอน
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับได้เคล็ดลับไปเพียบเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่กับโจทย์ เอส เอ็ม อี ในครั้งหน้า <laughs> มันจะไปยากอะไร เพราะปัญหา เอส เอ็ม อี คืองานของผม ความรู้ธุรกิจยังไม่หมด คลิกดูต่อได้เลยนะครับ หรือ Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่นี่ สำหรับผู้ที่ชมผ่านมือถือและแท็บเล็ต สามารถคลิกที่ไอคอนการ์ดมุมขวาบนได้เลย